นิยายวายเรื่อง เล่ห์ร้ายปราการรัก ตอนที่10 เสียงประตูด้านหน้าถูกเปิดออกในเช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนสาดเข้ามาในตัวบ้าน พร้อมกับเงาของคนที่เพิ่งกลับมาถึงในเวลา9 โมงเช้า คริสถอดรองเท้าเข้าบ้าน แต่ไม่รอดสายตาของคนที่ยืนอยู่ตรงบันได ทำไมถึงกลับเอาป่านนี้ เสียงของดินเอ่ยถามขึ้นในทันที แม้แผ่ว แต่มันกลับปนความหงุดหงิดที่ไม่สามารถซ่อนเอาไว้ได้เลย คริสชะงักนิดหน่อย ก่อนจะเงยหน้าขึ้น สบตาร่างสูงที่ยืนอยู่ตรงหน้า ผมบอกไว้แล้วว่าจะค้างข้างนอก นายเปล่าบอกฉัน แต่กลับบอกพ่อฉันต่างหาก แน่นอนว่าเขาได้บอกวศินไว้แล้วล่วงหน้า มีเพียงดินเท่านั้นที่เฝ้ารออีกฝ่ายกลับมาทั้งคืน แม้จะอยากโทรหาใจแทบขาด แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่ เก็บความรู้สึกไว้เงียบๆ จนกระทั่งมื้อเย็น ระหว่างนั่งทานข้าวกับพ่อ ดินถึงเพิ่งได้รู้ว่าคริสตั้งใจจะค้างข้างนอกในคืนวันนี้ ดินพูดขึ้นต่อ ฉันเป็นคนไปส่งนายถึงที่ แต่ไม่คิดจะส่งข้อความมาบอกสักหน่อยเหรอ รู้ไหมว่าฉัน เขาพูดใส่เสียงแข็ง เบรกคำพูดของตัวเองไว้ได้ทัน ใจก็เต้นแรงเกินกว่าจะพูดต่อ ให้ดูไม่รู้สึกอะไรมากนัก พ่อคุณรู้ก็จบแล้วนี่ ดินขยับเท้าเดินลงจากบันไดมาหยุดอยู่ตรงหน้าอีกฝ่าย สีหน้าเรียบนิ่งกว่าที่รู้สึกในใจ ใช่สิ พ่อฉันเขาสำคัญกว่า คริสหลบสายตาเล็กน้อย แล้วเดินขึ้นบันไดผ่านร่างสูงไป ดินมองตามหลังก่อนจะตัดสินใจเดินตามไป จะขึ้นไปแบบนี้เลยเหรอ แล้วจะให้ทำอะไรล่ะครับ เสียงฝีเท้าทั้งสองคู่ก้าวขึ้นบันไดอย่างเงียบงัน ดินรู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะโกรธ แต่ความรู้สึกบางอย่างมันไม่ยอมเฉยเหมือนเหตุผลเลยสักนิด คริสเปิดประตูเข้าไปในห้อง แต่เห็นดินยืนอยู่ เขาจึงเอ่ยถามขึ้น มีอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่า เป็นครั้งแรกที่คริสถามขึ้นมาอย่างจริงใจ ที่นายไม่ได้กลับบ้านเมื่อคืน ค้างที่คอนโดนั่นทั้งคืนเลยเหรอ ใช่แล้วครับ ทำไมเหรอ ดินนิ่งเงียบไปเล็กน้อย หลังได้ยินคำตอบนั่น สายตาที่เคยแน่วนิ่งกลับวูบไหวชั่วขณะ เมื่อวานฉลองวันเกิดเพื่อนนะครับ ดื่มหนักไปหน่อย เลยค้างที่นั่น สายตาที่นิ่งไปกลับประกายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คริสเองก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องอธิบายให้อีกฝ่ายฟังด้วย ถ้าดินไม่รู้ว่าเขาไปค้างกับใคร คงตามตอแยเขาไม่เลิกแน่ ดินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เจือความไม่พอใจอยู่นิดหน่อย หมายถึงชายหนุ่มที่เคยจอดรถมารับคริสในวันนั้น ผมตอบไปหมดแล้ว ขอตัวก่อน คริสตอบเพียงสั้นๆ พลางหมุนตัวกลับเข้าไปในห้อง ก่อนจะปิดประตูและล็อกกลอนอย่างแน่นหนา ทิ้งให้ดินยืนอยู่เพียงลำพังหน้าห้อง ไง นายกลับบ้านปลอดภัยดีหรือเปล่า เรเอ่ยถามเพื่อนผ่านโทรศัพท์ น้ำเสียงฟังดูผ่อนคลายตามประสา วันนี้เขาทั้งคู่ไม่มีงาน หลังกลับถึงห้อง คริสจึงโทรหาเพื่อนเพื่อปรึกษาเรื่องบางอย่าง เจอคำถามกวนใจจากลูกชายเขานิดหน่อยน่ะ คริสตอบกลับด้วยน้ำเสียงกึ่งประชดกึ่งเบื่อหน่าย พักนี้นอกจากจะถูกมองด้วยสายตาแปลกๆ แถมยังชอบจุ้นจ้านเก่งขึ้นทุกวัน พวกเขาคุยกันอยู่สักพักใหญ่ เมื่อวางสาย คริสก็เดินออกจากห้อง มุ่งหน้าไปยังห้องทำงานของวศิน เขาเคาะประตูอย่างเชิงครู่หนึ่ง เมื่อไม่ได้ยินเสียงตอบรับ จึงค่อยๆจับลูกบิด ผลักมันเข้าไป ก็พบว่าวศินไม่ได้อยู่ในห้อง คงไปสอนแล้วสินะ เป็นแบบนี้ก็เข้าทางเขาแล้ว ชายหนุ่มเดินสำรวจไปรอบๆห้อง พบว่ามีภาพผลงานชิ้นหนึ่ง ที่ถูกคลุมไว้ด้วยผ้าแคนวาสสีขาวผืนใหญ่ ภาพนี้คงเป็นภาพวาด หญิงสาวในเงาสว่าง ที่จะถูกนำไปประมูลในงานจัดแสดงที่ใกล้จะถึงในอีกไม่กี่วัน มือขาวค่อยๆจับชายผ้า แล้วเลิกมันขึ้นอย่างระมัดระวัง ทว่าเสียงทุ้มคุ้นหูก็ดังขึ้นจากด้านหลัง มาหาฉันเหรอ มือของคริสชะงักค้างไปเล็กน้อย ก่อนจะผินหน้ากลับไปมอง แล้วส่งยิ้มเจือเขินให้วศินที่เดินเข้ามาโดยไม่ทันได้ยินฝีเท้า ครับ กลับมาไม่เห็นคุณ ผมเลยเดาเอาว่าคุณน่าจะอยู่ที่นี่น่ะ วศินหัวเราะในลำคอเบาๆ ก่อนจะเดินเข้าไปจูงมืออีกฝ่ายให้ไปนั่งที่เก้าอี้ อยากดูภาพนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ แน่นอนสิครับ อาจารย์เคยบอกว่ามันคืองานชิ้นเอก ผมก็เลยนิสัยเสียไปหน่อย แอบจะแง้มดูตอนอาจารย์ไม่อยู่ ฉันไปหาหมอมาน่ะ อาการก็เริ่มดีขึ้นมากแล้ว ต้องขอบใจเธอที่คอยอยู่ข้างฉันเสมอ คริสอมยิ้มแสร้งทำเป็นดีใจกับสิ่งที่วศินเล่า ดีเลยนี่ครับ ต่อไปถ้าไม่มีผมแล้ว คุณก็คงวาดภาพออกมาได้ดีเหมือนเดิมแน่ ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้น ฉันจะทำได้อยู่ไหม ต้องได้สิครับ ยังไงผมก็อยู่ข้างอาจารย์เสมอ บ่ายวันนี้ดินนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ในร้านคาเฟ่ตัวเอง วันนี้ดูเครียดๆนะครับเจ้านาย แผนจีบคุณคริสไม่สำเร็จสินะครับ ดอมพูดด้วยสีหน้านึกสงสารเจ้านายที่พอมาถึงก็ทำหน้าเฉยชา ราวกับไม่มีสมาธิทำอะไรทั้งสิ้น ดินถอนหายใจ ไม่แน่ใจว่าเขากำลังคิดยังไงกับฉันกันแน่ ว่าแล้วก็หยิบแก้วกาแฟขึ้นมาถือเอาไว้ แต่ไม่ได้ดื่มมันทันที ดวงตาคมทอดมองไกลออกไปนอกร้าน หลายวันมานี้ ฉันพยายามรุกเขาเอาอกเอาใจ ไปรับไปส่งถึงที่ ซื้อของที่ชอบฝากแทบทุกวัน จนบางทีก็รู้สึกว่าฉันทำมากเกินไปด้วยซ้ำ ดินระบายออกมาอย่างหงุดหงิด แล้วเขามีท่าทีอะไรกลับมาบ้างไหมครับ ดอมถามอย่างระวังคำพูด ไม่มีเลย ดินตอบเสียงเรียบ ไม่เขิน ไม่หลบตา ไม่ปฏิเสธชัดๆก็จริง แต่ก็ไม่รับ ไม่แสดงออกอะไรทั้งนั้น เหมือนทุกอย่างที่ฉันทำไป มันไม่มีผลกับเขาเลย เขาเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดต่ออย่างเจือความลังเล บางทีนะ ฉันอาจจะคิดไปเองคนเดียวตั้งแต่แรก ดินยังคงนั่งนิ่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ นิ้วเรียวยาวไหลวนอยู่บนขอบแก้วกาแฟที่เริ่มเย็นลงแล้ว สีหน้าของเขาฉายแววกังวลปนสับสนอย่างชัดเจน จนดอมที่ยืนอยู่อีกฝั่งอดไม่ได้ที่จะเอ่ยขึ้นเบาๆ เรายังมีแผน B อยู่นะครับ เจ้านาย ดินเลิกคิ้วขึ้นนิดหน่อย พลางเงยหน้ามองลูกน้องคนสนิทอย่างไม่แน่ใจ แผน B ดอมยิ้มเจ้าเล่ห์เล็กน้อย ก่อนจะเอนตัวเข้ามากระซิบเสียงเบา ราวกับคนในร้านจะได้ยิน แผนนี้จะได้รู้กันชัดเจนไปเลย ว่าเขารู้สึกยังไงกับเจ้านายกันแน่ แผนจัดฉากให้หึงยังไงล่ะครับ หมายเด็ดที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรก แววตาของดินวูบไหวครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะหลุบตามองกาแฟตรงหน้าอีกครั้ง แล้วถ้าหมอนั่นไม่หึงล่ะ ถ้าเขายังเฉยๆเหมือนที่ผ่านมา มันก็คงต้องหยุดแล้วสินะ งั้นยิ่งต้องลองเลยล่ะครับ ดอมพูดหนักแน่นกว่าครั้งก่อน ถ้าไม่ลองก็ไม่มีวันรู้ เจ้านายเองยังลังเลขนาดนี้ เพราะเขาไม่พูด แต่ถ้าเราบีบให้เขารู้สึกจนพูดออกมาเอง แบบนั้นถึงจะชัดเจน ดินนิ่งไปอีกครั้ง คล้ายกำลังชั่งน้ำหนัก ความเสี่ยงกับความหวังในใจ ก่อนที่ริมฝีปากจะค่อยๆคลี่ยิ้มเจือนๆ ฉันนึกอะไรได้แล้ว จู่ๆรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก็ปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะยังไง เขาก็ไม่ต้องการให้คริสมาเป็นแม่เลี้ยงเด็ดขาด วันนี้คริสมีถ่ายงานจนดึก แม้ว่าวศินอาสาจะไปรับเขา คริสจึงอ้างว่าผู้ช่วยจะมาส่ง แน่ว่าเขาแอบถามออกไปว่า แล้วทำไมถึงไม่ให้ดินมารับ ก็ได้คำตอบว่าลูกชายของเขายังไม่กลับเข้าบ้านเลยตั้งแต่เช้า คริสเปิดประตูเข้าบ้านในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง เขาเดินอย่างเหนื่อยอ่อนไปยังโซฟา ไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วมาจากห้องครัว นายแบบหนุ่มยืดตัวลุกขึ้นแล้วเดินตามเสียงนั้นไป เขาพบว่าดินกำลังวุ่นอยู่หน้าตู้เย็น คริสจึงเอ่ยถามขึ้น มื้อดึกวันนี้มีอะไรเหรอครับ ไม่มี ดินหันกลับมามองเขาที่เดินไปนั่งรอบนโต๊ะอาหาร ร่างสูงยักไหล่พลางตอบออกไปเรียบๆแบบนั้น แล้วคุณลุงมาทำอะไรในครัวตอนดึกแบบนี้ล่ะ คริสถามอย่างสงสัย คิ้วเรียวขมวดเล็กน้อย วันนี้ดินไม่แม้แต่จะถามเขาเลยด้วยซ้ำว่าอยากกินอะไรหรือเปล่า เบียร์น่ะ เอาหน่อยไหมล่ะ ดินหยิบกระป๋องเบียร์ออกจากตู้เย็น แล้วยื่นให้คริสอย่างไม่คิดอะไรมากนัก ไม่ครับ ผมอยากกินข้าวมากกว่า คริสปฏิเสธเสียงอ่อน วันนี้เขาเหนื่อยเกินกว่าจะกินอะไรที่กองถ่ายได้ แต่พอกลับมาถึงบ้าน กระเพาะกลับร้องประท้วงด้วยความหิวจนรู้สึกแสบวาบขึ้นมา วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน แม่ครัวก็เลยไม่ได้ทำมื้อเย็นไว้ หากนายหิวแล้วก็ต้มบะหมี่กินเองก็แล้วกันนะ ผมอยากกินข้าวไข่เจียวหมูสับครับ คริสพูดอย่างไม่อ้อมค้อม ก็ทำเองสิ ดินตอบเสียงเรียบ ราวกับไม่คิดจะใส่ใจในคำขอ ผมอยากกินที่คุณทำให้ น้ำเสียงของคริสเบาลงเล็กน้อย คล้ายกับหวังว่าคำพูดนั้นจะเปลี่ยนใจอีกฝ่ายได้ วันนี้ฉันยุ่งน่ะ คงทำให้ไม่ได้หรอกนะ ดินพูดพร้อมยกกระป๋องเบียร์ขึ้นอย่างหมายใจว่าเขาไม่มีเวลาจริงๆ แล้วก็เดินออกจากห้องครัวไป ทิ้งให้คริสนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นด้วยความประหลาดใจ2 วันนี้ ดินดูแปลกไปแฮะ เมื่อเช้าก็ไม่เห็นหน้าเขาเลยสักนิด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เวลาคริสกลับถึงบ้าน มักจะเห็นดินนั่งอยู่ตรงโซฟาหน้าทีวี หรือไม่ก็คอยถามเขาเสมอว่าอยากกินอะไรเป็นมื้อดึก แต่วันนี้ไม่มีแม้แต่คำถามเดียวหลุดออกจากปากอีกฝ่ายเลย แดดเช้าวันใหม่สาดส่องผ่านม่านกั้นสีขาวสะอาด ทอดลงบนพื้นกระเบื้องพาดผ่านเข้ามาในห้องครัว คริสตื่นเช้าทั้งที่วันนี้เขาไม่มีธุระออกไปไหน แต่พอไม่เห็นดินอยู่บ้านร่วมโต๊ะทานอาหารเช้า สีหน้าของนายแบบหนุ่มก็ไร้สีสันทันที วันนี้คุณดินก็ออกจากบ้านแต่เช้าอีกแล้วเหรอครับ คริสถามเสียงเรียบ แต่สายตากลับจ้องที่เก้าอี้ว่างฝั่งตรงข้าม วศินละสายตาจากหนังสือพิมพ์ในมือไปชั่วครู่ เห็นออกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คงไปหมกตัวอยู่ที่สตูงานปั้นละมั้ง ป่านนี้คงยังไม่กลับหรอก ดึกขนาดนั้นยังออกไปทำงานอีกเหรอ มิน่า ตอนที่เขาชวนให้ช่วยทำไข่เจียว ถึงบอกว่าไม่ว่างทำให้ คริสนั่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่วศินจะเอ่ยขึ้นอย่างไม่ใส่ใจนัก วันนี้ฉันคงกลับช้า เธอว่างก็พักผ่อนบ้างเถอะ ได้หยุดทั้งที ครับ มีอะไรก็เรียกแม่บ้านได้ตามสบาย ไม่ต้องเกรงใจ คริสผงกหัวรับเบาๆ เขายกกาแฟขึ้นมาจิบ ก่อนกับข้าวบนโต๊ะ วันนี้น่าหงุดหงิดชะมัด นายมารับฉันหน่อยสิ คริสเดินขึ้นมาบนห้อง เขารู้สึกเบื่อเกินกว่าจะอยู่ในบ้านคนเดียว นายแบบหนุ่มจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดต่อสายหาเรเพื่อนสนิทของตน นายมารับฉันตอนนี้เลย คริสเดินขึ้นมาบนห้อง เขารู้สึกเบื่อเกินกว่าจะอยู่ในบ้านคนเดียว นายแบบหนุ่มจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดต่อสายหาเรเพื่อนสนิทของเขา อยากไปไหนล่ะ เรถามทันทีที่คริสเปิดประตูเข้ามานั่งในรถหรูของเขาแล้ว คริสไม่ได้ตอบ แต่ยื่นมือไปกดหน้าจอ GPS ตรงคอนโซลรถแทน ขับตาม location นี้ไปก็แล้วกัน เรมองตำแหน่งที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แล้วออกรถอย่างไม่ซักถามอะไรเพิ่มเติม แขกคนสำคัญมาถึงแล้วครับเจ้านาย ดอมรีบชี้ไปยังหน้าร้านผ่านกระจกใสที่อีกฝั่งหนึ่ง คริสกำลังเดินเข้ามาพร้อมกับชายหนุ่มหน้าตาดีอีกคน ดินหันไปมองตามอย่างอัตโนมัติ มากับไอ้หมอนั่นอีกแล้ว คิ้วเข้มกระตุกพร้อมชักสีหน้าเล็กน้อย ถึงจะไม่แสดงออกมากมาย ลูกน้องอย่างดอมก็สังเกตเห็นอย่างทะลุปรุโปร่ง เริ่มเลย ดินพูดเสียงเรียบ ก่อนเขาจะเดินถืออุปกรณ์ไปยังโซนวาดภาพ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แกลเลอรี่บาร์ของเรานะครับ เขากล่าวเสียงสุภาพ พร้อมรอยยิ้มรับแขก ขณะทอดสายตามองคริสและชายหน้าตาดีที่เดินเข้ามาด้วยกัน คริสก้าวเข้ามาในแกลเลอรี่บาร์คาเฟ่ด้วยท่าทางสงบนิ่ง แต่ในใจกลับว้าวุ่นอย่างประหลาด เพราะทันทีที่ก้าวพ้นประตูกระจกเข้ามา สายตาของเขาก็เริ่มกวาดหาคนเพียงคนเดียว แต่กลับไม่เห็น เขาชะลอฝีเท้าเล็กน้อย ก่อนเก็บสีหน้าทั้งหมด แล้วเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์บาร์พร้อมกับเร เสียงดนตรีเบาๆคลอในร้าน ไม่อาจกลบความรู้สึกบางอย่างในอกเขาได้เลย เขาหันไปพูดกับเรที่ยืนอยู่ข้างกัน คริสสั่งเสียงเรียบ ฉันอยากวาดรูปนิดหน่อย นายไปสั่งของกินให้หน่อยสิ บอกให้เอาไปเสิร์ฟที่โซนวาดภาพ อย่าลืมสั่งเมนูประจำของฉันด้วยล่ะ แม้จะอยู่ไม่ไกลจากจุดสั่งเครื่องดื่ม คริสก็ไม่อยากเป็นฝ่ายไปสั่งเอาเอง เขาใช้อำนาจของเพื่อนสนิทในทางที่ไม่ชอบ ด้วยการบังคับให้เรที่ไม่ค่อยชอบพูดกับใคร เป็นคนไปสั่งออเดอร์แทนเขา แน่ใจนะว่าจะมาวาดรูป เรหรี่ตาล้อเล็กน้อย มองออกถึงเจตนาเบื้องลึกของเพื่อน อย่าถามมากนะ วาดรูปช่วยให้ใจเย็นขึ้นนะ ว่าแล้วก็หมุนตัวเดินไปยังโซนวาดภาพที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในของร้าน และในวินาทีที่เดินผ่านไปอีกโซน สายตาก็พลันสบกับฉากหนึ่งที่โต๊ะวาดภาพ ที่ที่คริสเคยนั่ง ดินกำลังยืนใกล้ชิดกับลูกค้าหนุ่มคนหนึ่ง แนบเสียจนเงาของทั้งสองแทบซ้อนกัน มือหนึ่งของดินวางอยู่บนหลังมือของอีกฝ่าย ขณะที่กำลังสาธิตการลากเส้นอย่างใจเย็น แววตานิ่งขรึม แต่ดูออกว่าเจตนาอย่างชัดเจน มันคมชัดกว่าหัวดินสอ 2B ที่ใช้วาด คริสชะงักเท้าอยู่ครู่หนึ่ง แต่เพียงวินาทีนั้นเท่านั้น เขากลืนอารมณ์บางอย่างลงคอไป ก่อนจะเดินไปหยิบกระดานวาดภาพ แล้วนั่งลงที่อีกฝั่งของโซนเดียวกันนั้น คริสเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อน เห็นอาจารย์บอกคุณยุ่งมาก แต่ไม่คิดว่าจะมีเวลามาวาดรูปให้คนอื่นด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนิยายวาย Style mimin ด้วยนะคะ ฟังกันแล้วรู้สึกยังไง อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรา เพื่อทำนิยายเรื่องต่อไปด้วยนะ